รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากค่ะ ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การดำเนินงานป้องกันและควบคุมโรค covid สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอสามเงาค่ะ ณ ที่ว่าการอำเภอสามเงาจังหวัดตาก นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมด้วยนายแพทย์วิทยาพลศรีลา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตาก นายสมศักดิ์ชัยมณี นายอำเภอสามเงา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสามเงา สาธารณสุขอำเภอสามเงา และผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมติดตามสถานการณ์การดำเนินงาน ป้องกันและควบคุม covid สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอสามเงา เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของ covid สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดตาก ยังพบผู้ติดเชื้อ covid สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง โดยข้อมูลณวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบผู้ป่วยรายใหม่ สองร้อยสามสิบเก้า ราย ผู้ป่วยสะสมระลอกใหม่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนถึง สิบสาม ตุลาคม หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบหก ราย อยู่ระหว่างการรักษา สามพันห้าร้อยแปดสิบสอง ราย เสียชีวิตสะสมระลอกใหม่ สองร้อยแปดสิบสี่ รายส่วนในพื้นที่อำเภอสามเงา ข้อมูลณวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่พบผู้ป่วยรายใหม่ มีผู้ป่วยสะสมตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายน ถึง สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย อยู่ในระหว่างรักษา ยี่สิบสี่ ราย เสียชีวิตสะสม ห้า ราย โดยในที่ประชุมได้ติดตามการบริหารจัดการศูนย์พักคอย ซี ไอ ในพื้นที่อำเภอสามเงาที่มีศูนย์พักคอย สี่ แห่งได้แก่ อาคารยิมเนเซียม สนามกีฬาอำเภอสามเงา ศาลาการประเรียนวัดสองแควหมู่สี่ ตำบลยกระบัด ตลาดกลางสินค้าเกษตรหมู่สี่ ตำบลวังหมัน และศูนย์ข้าวชุมชนบ้านแม่ระวานหมู่ห้า ตำบลยกระบัด ขณะเดียวกันยังได้ติดตามการบริหารจัดการการฉีดวัคซีน covid สิบเก้า หกศูนย์แปด กลุ่มอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และกลุ่มเด็กอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี รวมถึงแผนการฉีดวัคซีน ซึ่งแผนการฉีดวัคซีนในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ อำเภอสามเงามีกำหนดให้บริการฉีดวัคซีน ในโรงพยาบาลสามเงาจำนวน ยี่สิบ วัน นอกโรงพยาบาล สิบเจ็ด ครั้ง และโมบายระดับตำบลอีก สี่ ครั้ง นอกจากนี้โรงพยาบาลสามเงายังเปิดให้บริการฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มหนึ่ง ทุกวันในเวลาราชการอีกด้วย